ไปกลับบ้านพี่น้อง อีก15 นาที อีลุมพุ่มพั่วขึ้นแล้ว อู้อู้อู้ โอ้ย เบิ่งแน่ของว่ามันหน่อยๆ
เมา เมา
มาไหว้มาไหว้ ถ่ายแบบทางนอนบ่ได้เด้อพี่น้องถ่ายทางตั้งอย่างเดียวรอบนี้เพราะว่าของมันหลายแฮง นั่นเห็นบ่เวลาเฮากลับบ้านแดดออก บัดเฮามาแล้วนะ เมิดมือฝนตกลิ้นพี่น้อง บัดกลับบ้านแดดออกเป็นตาสั่งบ่ โอ้ยสั่งประตูนี่เด้ ข่อยบ่สัมผัสปานใดกับประตูนี่ เดี๋ยวก่อน ของเยอะเกิน ถ่ายแล้วมันถือเขาไทยเฮานี่แล้วมันจังบ่ยาก แม่พินอยู่ข้างหลังค่ะ เราจะเดินขึ้นข้างบนนะ เพราะรถเราอยู่ข้างบน คนรอรถเต็มเลย โอ้ย หนัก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  เดี๋ยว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  โอ้ยปวดแขนพี่น้อง ซื้ออะไรนักหนาวะเนี่ย เอาของมาส่งลูก ได้ของกลับบ้านอีก ผู้ลางคนก็ได้ มากระเป๋าเดียวกับสองบ่ พูนมองไม่น้อยขึ้น ขึ้นชั้นบน เอ้ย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  อึบ กลับบ้านเฮา วับ อุ้ยคนหลายเดี๋ยวก่อนพี่น้องใครบ่ได้ บ่ได้ยากนำหยังได้พี่น้อง ยันเป็ดพะเล <coughs> เป็ดพะเลวะเป็ดพะโล้เฮีย ผู้ลางคนก็มากระเป๋าเดียว อะไรจ๊ะจะไปออกงานวัดที่ไหนจ๊ะ
จะไปขายก๋วยเตี๋ยว จะไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
พุ่นข้างล่างก็เล่นพุ่นนะหมากลูก รอขึ้นรถกลับอีก10 นาทีนะคะ บอกแล้วบ่อยากกินไวน์ <laughs> กินไวน์ละคราบมันออกเห็นบ่ แขวกระดำ <laughs> ไวน์แดง หน้ากำลังเริ่มแดง
ไม่ใช่เขาใส่สีหรอ
กินกำลังแสบๆหาเบิ่งแล่นแต่เหลือกยานบ่ทันรถ มานี่แม่พินได้กินหยัง สิไปซื้อน้ำมันสตรอเบอรี่แม่ยายพินพินมันกินอันนี้แหละ กูเห็นมีน้ำแข็งมีสตรอเบอรี่ว่าซั่น ทะแล่ไปสั่ง
อ๋อมี
โอ้ยได้แต่น้ำแข็ง สตรอเบอรี่มึงไปใส่พินว่าซั่นดอก
ยังไม่ออกสตรอเบอรี่ยังไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนขึ้นรถแล้ว ขึ้นแล้ว เอาเป็ดพะโล้ไว้ข้างล่างจ้า 5 โมงตอนนี้ข้างนอกมันยังแดดอยู่แต่ว่าอันนี้รถมันจอดอยู่ใน อุโมงค์ค่ะ เป็นไง
เขาถามชื่อหนูอีก
ก็บอกว่ายุพินไง เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าสองคน
ก็ได้เขาไม่ได้กด
เอา
ก็เลยต้อง
กูก็บอกว่าช่วยกันอกยุพินยอว่าซั่น ยอจังใด
ก็เลย <coughs> ไม่ได้กดชื่อหนู
ยอบ่โอเคติเลยจังใด
เขาก็เลยถามหนู
ได้กินบ่ละน้ำเอามาให้ให้แบกนักอีก โซดา
กิน
แม่พินได้อัน เขาเอิ้นหยังวะแห้ว
เอว
สมหวัง สมหวังสดมึงไปเบิ่งอยู่หม้องใดมึงจังไดกูก็บ่เห็น
ตู้เย็น
สลอสแลเนาะมึง
ในตู้เย็นไง
พุ่นน่ะของกินพี่น้อง
จะเอาหูฟัง
กี่อัน
จะฟังเพลงเหรอ ฟังหนังแล้ว
จักอัน
ฮะ
มีจักอัน
หูฟังอ่ะ จะมียังสี่
โอ้ยกูเฮ็ดนำบ่เป็นดอกหนีโลด
นี่เลย ฮะ
คันมีสองอันกูสิยืมอันหนึ่ง
ไอ้นี่มันแบบขาดที่ขาดผม
บ่เป็นแล้วเดี๋ยวกูสิหาของกูดอก อันมาผู้เดียวเอามาสอง อย่าลายตาพี่น้องอย่าลายตาเพราะว่าถ่ายคลิปมื้อนี้เด้อเมิดมื้อบ่ได้ถ่ายทางนอนเนาะ
อ๋อ
มันถ่ายบ่ได้พี่น้อง
เราติดคนอื่นเยอะ
มันติดคนอื่นหนึ่งสองมันย่างยากแบกของพร้อม สามฝนตกรินอีกต่างหากบัดกลับเบิ่งดูแดดเปรี้ยงๆแดดเพื่อ
อืม
เสียใจว่ามาหาหลานบ่ได้เห็นหลาน <laughs> มุนเป็นหน้ายางขึ้นอ้าว ไปฮอดบ้านจะไปเบิ่งกันต่อเนาะ
อ่า
อ่ะแม่พินบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
ไปแล้วจ้า กลับบ้านเรา พ่อใหญ่ท่าอยู่ว่าซั่น <laughs> พิน
อืม
กลับบ้านเฮาพ่อใหญ่ท่าอยู่
อืม
มึงแน่เวลาเฮาสิกลับแล้วแดดออก เป็นตาซังบ่พิน บัดเฮามาฝนตกแง่ๆเฮาก็เลยได้เปลี่ยนแผนมันก็เลยวุ่นวายหมดแผนมื้อนี้ บัดกลับแล้วแดด แต่ว่ามันก็ยังครึ้มฟ้าอยู่ หนังสือพิมพ์ Annonsbladet Aftonbladet också นี่ค่ะ สถานีรถไฟ ใจกลางเมืองสตอกโฮล์มค่ะ กลับบ้านแล้ว รอบหน้าเรามาไปเดินฝั่งนู้นมั่งแต่พินยังไม่เคยเดินเลย
อืม
เนาะ ถ้าเรามานอนค้างนะรอบหน้าเรามางานไทยอะนะ
ต้องแบบว่าช้า
ไม่เรามางานไทย เราเปิดโรงแรมนอนไง เราเปิดโรงแรมนี้นอน เนี่ยโรงแรมที่แม่หน่อยเรียนนวด เครือข่ายเดียวกัน เดี๋ยวสิเปิดโรงแรมนี่เพราะว่าพี่มีเบอร์เอาพี่มีเปอร์เซ็นต์มัน พี่เป็นสมาชิกมันเหรอ เฮาสิได้ย่างสบายอะนะพี่มันอยู่ตรงกลางเมืองพอดีเนาะ สิได้ย่างฝั่งนั้นนำน่ะฝั่งนี้บ่ทันได้เคยย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ตีแผ่นแก้ปวดมันเบิดฤทธิ์แล้ว
เอามันก็เหมือนติ
ติวเนี่ยเขาเปิดให้อยู่
เนี่ย
กดเข้าหรือยังมันหลุดหรือเปล่าคุณพี่นั่นเด้
แล้ว ก็รถ
ก็ปิดเน็ตอันนึงไว้ก่อน
เขา ไป
ไม่ปิดนี่ไงเปิดแล้วมึงไม่ได้ ไม่ใช่เปิดสิ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
Ja, men då så. Välkomna till SGS-bussen, eller Mer Resor Express som han heter nu. Jag som kör idag, jag heter Jerry.
มันจะให้ใส่ชื่อไงมึงไม่ใส่
Ombord på bussen har vi en toalett.
ไง
Den är vid den bakre dörren.
เอาใส่เลยบาดนี้
Man spolar med en stor pedal på framsidan av toan.
เขา แล้วเมื่อกี้มึงบ่ได้ใส่รหัสไง
Hela vägen ner.
กูใส่ให้แล้ว วันนี้ได้แล้ว คุณนายพินจะใส่เบ็ดฟรี
Man släcker lampan när man går ut och innan dess så sitter ju självklart alla ner när man gör sitt.
ได้แล้วบัดนี้เมื่อกี้มึงบ่ได้ลง รหัสไง
Vi har wifi och vi har eluttag ner mot golvet under fönstren. Bilbälten ska enligt lag användas, så snöra på er om ni inte redan har gjort det.
โอ้ยเมืองเก่าแก่เห็นบ่
Dyker upp någonting så får ni gärna komma fram och fråga eller säga till.
ให้เบิ่งพี่น้อง เบล อีกแล้ว
Så ska jag göra vad jag kan för att lösa det hela.
คาดเบลก่อนพี่น้องคาดเบลก่อน
Resan till Gävle tar cirka 2 timmar, lite beroende på
2 ชั่วโมงค่ะบนรถ2
trafiken såklart.
ชั่วโมงครึ่งเนาะฮอดบ้าน เรา
Så hoppas jag att vi får en trevlig och bekväm resa hem. Tack så mycket.
เอาพิน เดี๋ยวก่อนดึงก่อน พินมันคือบ่คาดแอว ซอยแหน่ ได้บ่ เอากดคอกูลงไปเอา ได้บ่ เขาบ่ประกาศก็บ่พากันใส่เด้ <laughs> โอ้ยกูอยากมีเรือเด้พินเด้ พินมึงซื้อจักลำดู กูอาศัยบารมีแหน่ เข้าอุโมงค์แล้วจ้า กฎจราจรแม่น้อยไปเรียนกฎจราจรเกี่ยวกับขับรถเข้าในอุโมงค์จั่งซี้ล่ะถ้าสมมุติว่ารถคันข้างหน้าเกิดไฟไหม้ ให้เฮ็ดจั่งใด ก็คือให้ ปิด ปิดกุญแจรถเรานั่นปิดสตาร์ตดับคันเร่งอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ หมุนกระจกขึ้นให้หมด แล้วตัวเรารถบ่ต้องล็อกเอากุญแจทิ้งกุญแจคาไว้นะคะทิ้งกุญแจคาไว้ในรถแล้วก็เอาแต่ของมีค่าปิดกระจกในรถเสร็จแล้วก็ออกไปทาง คนหนีไฟค่ะ นี่คือกฎจราจรในแม่น้อยไปเรียนขับรถน่ะนะถ้าอยู่เกิดมีเหตุอยู่ในอุโมงค์จั่งซี้ อุโมงค์แบบนี้นะ นั่งจั่งซี้แล้วคิดถึงถ้ำแบบนี้แหละตรงหัวหินน่ะพี่น้อง ตรงหัวหินที่เราจะไป แหลมปฏิพัฒน์น่ะ แม่น้อยไปกับน้องท็อฟฟี่อะน้องบีบีน่ะ มันสิมีอุโมงค์แบบนี้แหละแล้วก็โผล่ออกไปมันสิเป็นสนามบินเนาะนั่งหม้องนี้แหละคิดฮอดหม้องหั้นเดะบัดนี้ คิดฮอดเมืองไทยเดะบัดนี้ ไปแล้วจินตนาการ จินตนาการสูง ยาวเลยยาวเลย งานนี้ยาวมาก เดี๋ยวเราสิพากันมาสตอกโฮล์มอีกรอบหนึ่งนะคะ เดือนนี้พฤษภามิถุนากรกฎา กรกฎาค่ะพวกเราสิพากันมาสตอกโฮล์มอีกรอบหนึ่ง สิมีน้องขวัญมีแม่พินมีแม่น้อยนะคะ เพราะว่าสิมีงานไทยอยู่สตอกโฮล์มวันที่28 29 30ตรงกับวันเกิดน้องขวัญ น้องขวัญวันที่ขวัญวันเกิด30หรือ31วะ30เหรอ ไอ้ขวัญเกิดวันที่เท่าไหร่
31
วันเกิดน้องขวัญ31แล้วก็วันเกิดแม่พินวันที่2เนาะก็สิจัดใส่กันแหละมาสตอกโฮล์มนี่แหละ ก็สิพาพี่น้องมาเที่ยวกันเบิ่งก่อนว่าสิไปนอนบ้านแม่ตายหรือสิเปิดโรงแรมนอน เพราะว่าถ้าไปนอนบ้านแม่ตายมันก็สิบ่ได้เที่ยวกลางคืนเพราะว่าแม่ตายมีลูกน้อยเนาะ หรือสิพากันเที่ยวกลางคืนก่อนแล้วค่อยกลับไปนอนบ้านแม่ตายเดี๋ยวค่อยว่าอีกเทื่อหนึ่ง บ่อยากวางแผนไว้เพราะว่าสภาพอากาศ ต้องดูสภาพอากาศ แล้วก็หลายๆอย่างที่มันสิเป็นใจเรานั่นแหละ เห็นบ่มื้อนี้วางแผนไว้ว่า มาสตอกโฮล์ม เอาของฝากน้องคนไทยไปแล้วก็สิพาแม่พินไปย่างร้านจีนสองร้านจากนั้นเราก็สิหาข้าวกินแล้วก็สิไปย่าง ตรงถนนพระราชวังน่ะค่ะแล้วพากันย่างหาซื้อของแวะกินของแซ่บๆนัวๆเพิ่นว่า มาถึงบ่ายฝนตกเข้าสตอกโฮล์มฝนตกอ้าวเปลี่ยนแผนก็เป็นไปอย่างคลิปที่เห็นเนาะ บ่อยากวางแผนหยังไว้นะคะ แต่ถามว่าเอาร่มมาบ่เอามาแม่พินก็เอามาแม่น้อยก็เอามาค่ะร่มก็แม่พินแหละเป็นคนไปซื้อตั้งแต่ตอน ในหลวงเราเสียชีวิตเนาะเพิ่นสิ้นพระชนม์เนาะเราก็พากันมาแล้วก็พากันซื้อร่มมาไว้เพราะว่ามื้อนั้นที่มาก็ฝนตกคือกันนะคะ นี่ให้เบิ่งบริเวณของสตอกโฮล์มแล้วก็เขตรอบนอกพี่น้องของสตอกโฮล์ม ตอนนี้ 5 โมง 8 นาทีค่ะ 5 โมงแลงนะคะ ปกติมันก็จะมีแดด แต่ว่าพี่น้องเห็นบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเห็นบ่ เนี่ยมันจะอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ไปตามเป็นเขาก็อยู่นำเขาไปจั่งซี้เนาะค่ะเป็นภูเขาจั่งซี้ เขาเจ้าอยู่กันจั่งซี้แถวนี้สิเป็นตึกสำนักงานหน่วยงานต่างๆ เริ่มออกมาชานเมืองแล้วค่ะ ออกนอกสตอกโฮล์มออกมาแล้วเนาะ แม่น้อยอยู่สวีเดนมาเกือบ20 ปี แต่ก็บ่แม่นว่าสิรู้จักหมดทุกหม้องเดะบ่ว่าบ่ค่อยได้ไป อย่างอำเภอเจ้าของนี่ก็รู้จักอยู่แต่บ่ได้แตกนะคะ จังหวัดเจ้าของนี่แฮ่งบ่แตกรู้เป็นบางหม้องบ่ได้รู้ทุกหม้องนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะอยู่บ้านอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ สตอกโฮล์มนี่ก็เริ่มเรียนรู้เริ่มแม่พินพาแม่พินไปหม้องหั้นหม้องนี้ก็ จากแม่ต่ายค่ะ แม่ต่ายพาไปขึ้นรถไฟลงรถไฟไปจั่งใดจั่งใดนะคะมื้อนี้แม่ต่ายก็ตกใจหือคือมาฮอดบ้านได้บ่คิดว่าแม่สิมาได้ปกติ เวลาแม่มาสตอกโฮล์มจั่งซี้แม่ต่ายกับลูกสิต้องมารับแต่ว่านางป่วยป่วยกัน แม่น้อยมาถึงแล้วบ่ไปหามันก็ใจสิขาด แต่ว่าไปแล้วก็สุดท้ายอะไปเบิ่งคลิปเอาเด้อ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงเพราะอะไรเนาะแม่น้อยก็จะลงอยู่สองช่องนะคะลงยายน้อยและลูกและสายรัก ยายน้อยและลูกสายยายละคนไกลบ้านกับแม่น้อยพาทำพากินพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ รักนะจุ๊บๆ